อืม ตรงนี้อันนี้เออประมาณนี้ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็มา อ่าอยู่แถวหัววิทยาลัยเนาะมหาลัยแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเนาะทุกคนก็คือมชนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กนั่งอยู่ที่ Book Shop <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่อ่าคณะที่น้องตุ๊กเรียนเนาะคณะของน้องตุ๊กเรียนก็คือคณะเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจนั่นเองเนาะ <laughs> ไปกันเลย ทุกคนนั่นอยู่มชนี่ก็มีหลายๆคณะเนาะซึ่งน้องตุ๊กอยู่เดี๋ยวนี้หั้นก็มีอ่าอยู่ต่อหน้าคณะสังคมเนาะทุกคนเนาะคณะวิทยาศาสตร์สังคมภาควิชาการท่องเที่ยวการโรงแรมเนาะทุกคนเนี่ย แล้วก็ทางนี้ภาควิชาอ่าวิชาคณะวิชาศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็พวกอ่าที่เป็นครูเนาะทุกคนเนาะภาษาศาสตร์เด้ ไกลเนาะ ส่วนทางนี้ก็ตึกที่น้องตุ๊กเคยเรียนเด้อทุกคน <coughs> เออ ส่วนนี้ก็คือคณะที่น้องตุ๊กเรียนเด้อทุกคน อันนี้ล่ะคณะเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจเด้อนี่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  คณะหนุ่มหล่อสาวงามยกเว้นน้องตุ๊ก <laughs> ไปเดี๋ยวอันเฮามีนัดกับอัน เฮามีนัดกับน้องสาวเนาะว่าสิไปหาน้องสาวอยู่หอพักในเนาะทุกคนก็คนที่แบบมาเรียนอยู่เวียงจันทน์ลุกแต่ต่างแขวงมาเกือบว่ามีหมดทุกแขวงก็ได้มาเรียนตามคณะตามมันวิชาเฉพาะที่ตัวเองเลือกเนาะทุกคนเนาะก็คือด้วยการเสังเข้ามานั่นเองเนาะซึ่งนี่น้องตุ๊กก็สิออกไปหาอัน ออกไปหาน้องสาว น้องสาวนี่อ่าหลายคนอาจจะถามน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กคือมีน้องสาวหลายคนแท้ เออ คือว่าน้องตุ๊กหั้นนะ รู้จักหลายคน อันนี้บ่แม่นพี่น้องจริงๆเด้อเป็นน้องสาวที่รู้จักกันเมื่อตอนไปอั่นเมืองแหวนเนาะทุกคนเนาะไปเมืองแหวนแล้วรู้จักกันก็เลยว่า เออเฮ็ดฮักเฮ็ดแพงเว้ยเฮ็ดฮักเฮ็ดแพงแล้วก็สิออกไปยามน้องก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะน้องว่าน้องอยู่หอพักเนอเนาะเดี๋ยวไปรีวิวให้เบิ่งว่าหอพักเนอหั้นเป็นแนวใดเนาะทุกคนหอพักเนอในหัวมหาวิทยาลัยแห่งชาติเด้อทุกคนเด้อ นี่ กว้างขวางทุกคน กว้างขวางสมชื่อว่ามหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเนาะ น้องตุ๊กก็เคยเรียนอยู่นี่สามปีเนาะทุกคนมาต่อปริญญาตรีซึ่งต่อแล้วอะได้เฮ็ดเวียกบ่บ่ เคยมาเรียนเนาะ นี่ อันนี้คณะวิทวิทวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะทุกคนเนาะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอำนวยความสะดวกเลยทุกคนหลายคณะแฮง แต่บ่ฮู้ว่าหอพักเลยสิเด้อเขาทับเขาทุบเลยดิ
แล้ว แม่แล้วก็นี่เนาะ ยังไม่ได้สั่ง
เออ พูนพูนพูนเขาเทิง เขาเทิงพูน ซูเปอร์รถนี่ก็ได้
อ้าวถามเขานี่ยังไม่กดตอบ
เขาเทิงพูนเขาเทิงพูนคนสามเถื่อ นี่อันนี้คือหอพักใน แล้วก็ข้ามไปทางฝากทางเนอหันก็คือหอพักซีเกมเลยทุกคนเดี๋ยวอันเราจะปิดกล่องก่อนเนาะไปหอดหอดน้องสาวเราจึงทายเนาะ ทุกคนนี่เด้อน้องสาวที่น้องตุ๊กมาหานะ
สบายดี
ซื้อยังซื้อน้องยังก็
ซื้อไหม
เงยนั่นเออ
เออ
ซื้อไม่เนาะเป็นน้องสาวที่แบบหูจักกันนะที่อยู่เมืองแหวนนั่นเองเนาะทุกคนมาเฮียนอยู่พี่เฮียนคณะเด้อ
โดยเป็นน้องสาว เรียนคณะเศรษฐศาสตร์
เออเฮียนคณะเศรษฐศาสตร์เฮียนไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำเนี่ย
แม่น เรียนไปนำแล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำ
เฮ็ดเวียกเลย
เฮ็ดเสิร์ฟ เฮ็ดเวียกเสิร์ฟอยู่ร้านจุ่มหม้อดินอยู่ดงโด
อ๋ออืมต้องได้หาเงินช่วยเหลือเนาะ
อืม แม่น
แล้วค่าใช้จ่ายในการเรียนมันก็ค่อนข้างสูงเลยทุกคน น้องตุ๊กเคยผ่านมาแล้วจุดนั้น <laughs> แต่ว่า ไปไป หอพักในนี่เขาจ่ายเป็นปีปีหนึ่งเท่าไหร่
ปีหนึ่งสองแสนห้า
สองแสนห้าเออก็ถือว่าอยู่พออยู่ได้อยู่เนาะ
โดย
คันบ่อยู่หอพักซีเกมอะหอพักซีเกมปีหนึ่งแปดแสน
ล้านปลาย
ผ่านไปแล้ว
อืม เขาว่าล้านปลายแล้ว
อ๋อตอนตะกี้เอื้ออยู่แม่นั้น แปดแสน
อ๋อ
เออเอื้อก็เคยอยู่หอพักเลยเอื้อก็เรียนคณะเศรษฐ์ได้เรียนภาควิชาเลยคณะเศรษฐ์
อืม ภาควิชาการค้า
อ้าวเรียนสาขาเดียวอีกทุกคน
โอ้ย
โลกมันกลม
โลกมันกลม
โลกมันกลมขนาดเนาะทุกคนเนาะไป อีเด้อหอพักเด้อทุกคน เราไปเวียกเดซัน
ย่างไปอยู่เก๋อ
เออ ทุกทุกคนบริเวณนี้คือแบบเสียงตัวจักจั่นเฮ็ดให้ คิดฮอดหวานขนาดเนาะทุกคนเนาะ มานี่อยู่ได้จักปีละปีหนึ่ง
ยังบ่ฮอดปี
ยังบ่ฮอดปีคิดฮอดหวานแหละ
แปดเก้าเดือน คิดฮอด
คิดฮอดหวานคิดฮอดเรือนแหละ
คิดฮอดแรงแล้ว
อืม เนาะทุกคน ฮู้คือน้องน้องสาวสิไปเวียกเนาะทุกคนเนาะเราก็เลยได้มาแวะยามหน่อยนึงบ่ายมื้อหน้าไปยามเอื้อยเด้ออยู่โพนพะเนาเด้อ
โดย
เออไปยามเอื้อยเดี๋ยวเอื้อยจะพาไปเที่ยวบ่แม่นพาไปเลงเด้อทุกคน
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวดอกเนาะเออน้องอยู่หอพักในเนาะบริเวณหอพักในก็ประมาณนี้เด้อทุกคนย่างทะลุออกไปทางนั้นก็คือหอพักซีเกมเนาะม่อนที่น้องตุ๊กเคยอยู่เนาะทุกคนเอ้ยน้องสาวออกมาส่งลิงจะให้ได้ว่าย่างผู้เดียวกันละโดดเดี่ยวขนาดเป็นตากล้องแล้ว
ไปเลาะ แม่น
<laughs> เป็นตากล้องแล้วว่าหายตลอด <laughs> เดี๋ยวไปเอารถก่อนเนาะเพราะว่าเกิดหอดโมงอ่าเลิกเรียนละยานเขาแบบปิดคอกรถ
สี่ห้าโมงเขาปิด
อืมน่าฮักบ่ทุกคนถ้าน่าฮักแล้วคอมเมนต์ได้เด้อสาวหยังเกาะสาวหยังเกาะ
ไหม
สาวใหม่เนาะทุกคนเนาะอืมสาวเมืองแวนเด้อ
โดย มาจากซำเหนือเด้อ
มาจากซำเหนือเนาะทุกคนเนาะเรียนสาขาหยังเกาะ
คณะสาขา
อืม
ภาคการค้า
เรียนสาขาเดียวกับน้องตุ๊กอีกไดเป็นรุ่นน้องน้องตุ๊กเนาะเป็นรุ่นหลาน
เป็นรุ่นน้อง เป็นน้องสาวเอื้อยตุกเด้
<laughs> เด้อนางเอกคนเมอเนาะทุกคน
อ สืบต่อเอื้อยตุก
แม่
ในอนาคต
ในอนาคตไปยามไปเด้อ
โดย
จะกลับบ้านแล้วแม่นบ่สงกรานต์กลับบ่
อยากกลับแล้ว อยากกลับ
<laughs> สงกรานต์กลับบ่กลับ
กลับ กลับไปเกาะเงินแม่
โอ้ยกลับไปเกาะเงินแหม่กลับไปขอเงินก่อนเออเอ็มดาสะก่อนจังมาเมื่อ
เออ
ทุกคนเขาว่าอั่นต้นไม้อยู่ในหอพักนี่คืออันคนมักมานั่งลินร้ายแล้วก็เฮ็ดให้ต้นไม้มันเอียงว่าซั่น
เออเอ็มดา แม่น
<laughs> เพราะว่าตอนมันหาการเยอะนะเออไปกันเด้อบ๊ายบาย
โชคดีเด้อ บ๊ายบาย
จ้า
มีเวลามายามอีกเด้อ
ไปยามเลยเด้อ
โดย
ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อนี่ล่ะบรรยากาศอยู่ในหอพักในเนาะทุกคนเนาะส่วนนั้นทางในหอพักค่ะน้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อกะอาจจะเห็นอยู่แวบๆแต่ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อทุกคน เพราะว่าอยู่นี่กะ <laughs> มันมันอยู่หลายๆคนหั้นนะแบบห้องหนึ่งจะมีอยู่สี่หรือห้าเตียงเนาะทุกคนเนาะและปีหนึ่งสองแสนห้าสิบพันกีบกับประมาณอ่าจักร้อยก็สี่ร้อยสี่ร้อยบาท ประมาณปีหนึ่งสี่ร้อยบาทค่ะทุกคนถือว่าก็คุ้มพออยู่ได้เนาะทุกคนอดทนหน่อยนึงสัวเฮาสิเรียนจบเด้อไปเอารถก่อนไปเอารถก่อนไปเอารถอยู่คณะนั้นก่อนอืมแนวนี้แหละเฮามาแต่ต่างแขวงน่ะถ้าว่าบ่อยู่ห้องแถวบ่รวมอยู่กับหมู่ก็จะอยู่หอพักบ่อยู่นำพี่น้องก็อยู่หอพักแบบนี้แหละทุกคนอยู่หอพักก็เป็นกันเองแบบต้องได้ระวังแด่หน่อยนึงก็เฮาก็บ่รู้หน้ารู้ตาไผเนาะที่แบบจะต้องมาอยู่นำกันคนมาแต่ละแต่ละถิ่นแต่ละแขวงมาแต่ต่างแขวงคนละบ่อน มาแต่ละคนคนละบ้านคนละเมืองเนาะเราก็ต้องเบิ่งกับตัวเองเนาะแล้วก็มาเรียนก็ต้องเรียนให้เพื่อแท้เนาะทุกคนเนาะเรียนทั้งเรียนไปนำหาเงินไปนำช่วยเหลือพ่อแม่เนาะทุกคน ก็ก็คือน้องตุ๊กตะกี้แหละทุกคน ก็ได้มาแวะยามน้องสาวเนาะจักหน่อยก็สิไปนอนเล่นอยู่เพื่อนหมู่แป๊บนึงแดดโหมแล้วจึงสิมื้อเฮือนเนาะทุกคน นี่ของรถนี่เด้อขอไปเอารถก็เด้อทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาหอทองแล้วเด้อ ไปซื้อเครื่องให้ลูกค้ามาเนาะนี่เนาะเป็นเสื้อฮาวายตอนไปแวะซื้อหันรถติดแฮงเนาะน้องตุ๊กก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าย้านย้านเนาะมัวสิถ่ายคลิปอยู่แล้วก็มัวมัวสิขับรถหั้นน่ะแล้วก็มัวแบบ หลายคนหั้นน่ะเราต้องได้เบิ่งหลายอย่างเพื่อความปลอดภัยของเราเองเนาะคือความปลอดภัยทางด้านรถแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเองคืออุบัติเหตุบ่อิหยังเนาะแล้วก็เวลาเราจอดอยู่หน้าร้านเขาแล้วก็ย้านคนมาลักรถหรือว่าอันเด้อนะเราต้องแนมไปแนมมาหั้นน่ะบ่สามารถที่จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะว่าน้องตุ๊กไปเอาเครื่องอยู่ไสแล้วก็ไปซื้อเครื่องอยู่ไสเนาะทุกคน แต่ก็ แม่นความระมัดระวังของเราเองนะมีสติอยู่ตลอดเวลาเนาะพอเอารถมาครับเพราะน้องตุ๊กเคยเคยอันถือกัน เคยถือกันอ่าลักรถเนาะทุกคนเนาะโจรลักเอารถเนาะน้องตุ๊กนะนั่งกินข้าวอยู่แป๊บเดียวบ่ฮอดห้านาทีนะรถหายเลยนะทุกคนก็เลยว่าเป็นอุทาหรณ์สอนเจอตัวเองว่าต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเนาะทุกคนเนาะแม้แต่เราอยู่ห้องคนเดียวอยู่อันนั้นเราก็ต้องอันแบบมีสติอยู่ตลอดเวลานะ มีสติระวังตัว ระวังตัวเองอยู่ตลอดก็เลยว่า ก็เลยให้เธอน้องตุ๊กหั้นนะ บ่ได้ถ่ายคลิปมาให้สู่ทุกคนเบิ่งเนาะว่าน้องตุ๊กขี่รถมาแต่พู้น เดี๋ยวนี้ก็สี่โมงแล้วไปเลาะเมิดมื้อมีตีนแล้วจั่งซี้เด้ทุกคน กะกะบ่ถึงกับว่าเลาะตลอดดอกโดนๆเราจึงไปเทื่อนึงเนาะมันมีงานมีบุญมีหยังสำคัญเนาะ คิดว่ามื้อนี้ว่าจิจิชวนโตยไปไปเลาะอันคณะสถาปัตย์เนาะแต่ว่าย้านโตยบ่ว่างก็เลยบ่ได้แชตหาเพราะว่าน้องตุ๊กก็แค่ผ่านไปเนาะทุกคนเนาะแค่ผ่านทางไป อ้า แล้วก็บังเอิญใครทางใครผ่านทางไปแล้วก็ไปยามน้องสาวที่มาแต่เมืองแหวนมาเรียนอยู่อั่นเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะ เอ่อมาเรียนสาขาเดียวกับน้องตุ๊กแล้วก็เรียน เฮียนคณะเดียวกับน้องตุ๊กอีกเนาะทุกคนมาเป็นรุ่นน้องของตุ๊กนั่นเอง ส่วนมื้อนี้ก็ได้เจอหน้ากันแล้วแล้วก็บอกให้น้องมาลินนำแล้วก็น้องก็ยังบ่ทันมีรถมีรางไปไสแต่ว่าน้องไปเฮ็ดเวียกแล้วทุกคนพากันย่างไปนำกันหลายคนว่าซั่นน้องตุ๊กถามนะแต่ว่าน้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายอันหอพักในมาให้ทุกคนเบิ่งเด้อเพราะว่ามันมันอยู่หลายๆคนเกรงใจเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ไปกับนางหลิงเป็นเซียวของตุ๊กนั่นเองเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กก็กับลิงก็ได้แยกทางกัน เพราะว่าน้องตุ๊กจะไปสอกใส่น้ำมันรถพอรถน้องตุ๊กหันยังขีดแดงเนาะก็สิหมดละคันว่าไปฮอดเฮือนลิงก็คือ <laughs> น้ำมันรถหมด ก็เลยว่าแยกทางกันว่าเออมื้อหน้าจึงมาลินนำอีกเด้อสินัดกันออกมาลินอีก แต่ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็เลยว่าสิขอลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวลาวชำเหนือ Channel เด้อบ๊ายบาย